ได้ปลาป่นมาแล้วครับ สั่งมาจากชัยวัฒน์ปลาป่นนะครับ เปิดดูก็ โม่ ละเอียดเหมือนลำเลยครับ ถูกใจมากเลยครับ ผสม กับอาหารลดต้นทุน ให้หมูนะครับสำหรับปลาป่น ก็ใช้ได้นะครับ ละเอียดดี โม่ ละเอียด คล้ายลำเลยครับ มีกลิ่นหอม นะครับ ลองผสมอาหารให้หมูกินแล้ว หมูกินดีนะครับ ใครสนใจ ที่จะซื้อเอาไปผสม อาหารให้หมูหรือว่าเป็ดหรือไก่ก็ได้นะครับ ก็ลองติดต่อคุณชัยวัฒน์ปลาป่นดูนะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ